มา มาจ้ะ มาดองกุ้ง กุ้งดองซีอิ๊วค่ะ ลองทดลองเบิ่งเด้อจ้ะ เฮ็ดกุ้งไว้เรียบร้อยละ เฮ็ดน้ำดองเรียบร้อย น้ำดองเพิ่งแต่เย็น แต่ซิมน้ำดองแล้วแซ่บอยู่จ้ะ กุ้งก็ล้างทำความสะอาดแช่โซดาเรียบร้อย จะได้บ่เหม็นคาว แล้วก็เอาแป้งมัน เอาแป้งมันใส่ เวลาตอนคนๆๆๆก่อน แล้วก็เอาน้ำโซดาแช่ เนื้อกุ้งมันจะได้เด้งงาม แล้วก็บ่เหม็นคาว กระเทียมจ้ะ กระเทียมโรยไป แล้วก็พริกค่ะ พริกชี้ฟ้าค่ะ หั่นซอยๆ ไปค่ะ อยากแซ่บ อยากนัว อยากเผ็ด ก็ใส่ลงไปค่ะ แล้วแต่มักค่ะ ก็ง่ายๆ จ้ะ อีกครึ่งหนึ่งเดี๋ยวสิเอาไว้ดองแซลมอนค่ะ อันนี้กุ้งดองเสร็จเรียบร้อย นี่จ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะจ้า กุ้งดองซีอิ๊วค่ะ ทีนี้ก็เอาไปแช่ตู้เย็นค่ะ